อ้าวนั่งสงบ กันพอสมควรแล้วทีนี้ก็ ร้อนหูใหม่ เอาละแต่ละคนก็ แต่ละท่านแต่ละท่านก็อัดมาด้วยองศาประมาณ200องศามากันคนละ100องศา200องศาแล้ว ก็คงจะร้อนชาหูมามากแล้ว หลวงปู่ก็คงไม่พูดอะไรมากหรอก เพราะว่า แต่ละท่านก็มามากแล้ว ล้วนเป็นคำ แนะนำที่ปรารถนาดี นะคือพวกเรานี่ เป็นสังคมที่หลวงปู่เองเป็นคนนำพามาว่า เราจะพากันตั้งใจทำเท่าที่เรามีความรู้ความสามารถ ที่จะนำพากันให้ ทำให้คนดี สร้างคน แนะนำ นำพาปฏิบัติประพฤติไป ให้ดีแล้วก็หมายใจว่าให้ได้รับผลดีจนกระทั่งเป็นคนดีในโลกในสังคมขึ้นมาอย่างแท้จริง ถึงขั้นโลกุตรธรรมเป็นจุดหมาย นี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดของการเกิดมาเป็นชีวิตมนุษย์ หรือชีวิตคน ทุกคน ไม่ว่าจะศาสนาไหนชาติไหนก็ตาม เพราะที่จะสอนพวกเราเนี่ยสอนเพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยเรารู้ความจริงอันนี้แล้ว รู้ชีวิต ถ้ารู้แล้วนะ เด็กนักเรียนที่ผ่านสัมมาสิกขานี่ถ้ารู้ดีได้ปัญญาไม่ไปอื่นหรอกมาอยู่กับชาวอโศก ชุมชนชาวอโศกมีเยอะแยะใครอยาก เหมาะ Santi Asoke ก็มาอยู่ Santi Asoke เหมาะศีรษะเหมาะปฐมเหมาะที่ไหนๆ เหมาะบรรดาก็ไปอยู่บรรดาอะไร ไม่ไปที่อยู่ที่อื่นหรอก เพราะนี่มันเป็นสังคมที่เป็นเสนาสนะเป็นบุคคล ดีที่สุดแล้ว มี อาณาบริเวณ สถานที่จะอยู่แล้วก็มีบุคคลที่ดีแล้วก็มีเครื่องอาศัยใช้สอยอาหารเครื่องกินเครื่องใช้อุปกรณ์ดีที่จะทำได้สิ่งที่ประเสริฐได้สิ่งที่เจริญทั้งนั้น รวมแล้วก็เป็นธรรมะที่ดีหมดเลยอย่างนี้เป็นต้น เพราะคนที่มีปัญญาแล้วไม่ไปจากอโศก จะอยู่กับอโศกตลอดจนตายแล้วให้เพื่อนชาวอโศกเนี่ย จัดการ เผาส่งกระดูกลอย น้ำไปเรียบร้อย สมบูรณ์แบบเลย นอกจากคนที่ยังโง่ ยังไม่รู้ความจริงก็ไปพเนจรตุรัสตุเรเป็นสำเหมาไปอะไรอะไรไปตามโลกพันพา เตะไปมุมโน้นเตะไปมุมนี้ไป ตามความโง่ ถ้าฉลาดแล้วไม่มีไป ถ้าผู้ใดฉลาดแล้วจะไม่มีภัยจะอยู่กับอโศกนี้ เพราะเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดเป็นหมู่กลุ่มคนที่ดีที่สุด เป็นผู้ที่มีสร้างสิ่งที่อาศัยสร้างสิ่งกินอยู่ใช้สอย ทำงานดีที่สุดแล้ว มีเสนาสนะสปายะบุคคลสปายะอาหารสปายะเพราะมีภูมิปัญญา มีธรรมะ ทั้งรู้ทั้งทำได้ ทั้งวัตถุทั้งปัญญา ครบสมบูรณ์ จึงนำพากันอยู่อย่างดีนะ เพราะเรามาเรียนรู้นี่ก็เข้าใจให้จริง นะ พวกเรามีกุศล มีบารมีเก่าจึงได้มาอยู่ที่นี่ได้มาศึกษาที่นี่ได้มาชีวิตที่นี่ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ส่งมา หรือเราอยากมาจนพ่อแม่ทนอดสู้ไม่ได้ยอมให้เรามาก็ตาม นั่นแหละดีถ้ายิ่งตัวเราเองอยากมาแล้วพ่อแม่แม่ไม่อยากให้มาแต่พ่อแม่ก็ให้มาพ่อแม่ก็จำนนสุดยอดนั่นดีมากแล้ว แต่ถ้าพ่อแม่ให้มาเราไม่อยากมาไม่อยากมาแล้วก็ไม่มากันเยอะเหมือนกันพ่อแม่อยากให้มา เพราะพ่อแม่รู้พ่อแม่ก็เสียเวลาไปแล้วพลาดโอกาสไปแล้วก็อยากให้ลูกนี่ได้สิ่งที่ดี ลูกโง่เลยไม่มาไม่มาเลยเอาก็แล้วไปเพราะใครมาได้แล้วนี่สุดยอดแล้ว นะ นี่เป็นทิศทางของโรงเรียนเราสมาสิกขาที่เราทำขึ้นมาเพื่อนี้ แล้วก็มาช่วยกัน พวกเรานี่เป็นพวกระบบสาธารณโภคีนี่สุดยอดเลย คนที่จะมาเป็นครูคนที่จะมาเป็นมวล ไม่ใช่ครู อย่างเงี้ยเป็นมวล ฆราวาสที่อยู่ในหมู่ด้วยกันเนี่ย ล้วนแล้วแต่จะมาช่วยกัน ช่วยกันตัวเองก็ทำให้ตัวเองดีไปถึงที่สูงที่สุด ลูกเต้าเหล่าหลานอื่นๆก็จะพากันมา โดยไม่ไปบังคับใคร ใครจะมาก็มาด้วยความรู้ ปฏิภาณปัญญา ของตนเองว่าเราควรมาที่นี่ มาแล้วไม่เสียเงินด้วย มาอยู่ที่นี่เนี่ยทุกคนมาอยู่ร่วมกัน เป็นครอบครัวเดียวกัน ไม่ต้องมาจ่ายเงินอะไร นะ ยังชีวิตไปอยู่กับทางนี้ได้ตลอดสะดวกจนเกิดจนมาอยู่จนตายอ่ะ ถ้าสามารถรู้และสามารถที่จะอยู่ร่วม กับชาวอโศกได้ นะ เพราะงั้นทั้งครูทั้ง พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายที่อยู่ ในนี้ ก็ล้วนแล้วแต่ มีเป้าหมายเดียวกันหมด ทิศทางเพื่อช่วยคนคือช่วยพวกเราลูกหลานต่างๆเพราะแต่ละปีแต่ละปีเราก็บังคับไม่ได้มีกำหนดให้อยู่ จริงกำหนดให้อยู่เรียน6ปีบางคนไม่ถึง6ปีไปแล้วก่อน บางคนก็จบ6ปีแล้วน้อยคนที่จะอยู่ต่อ จบ6 ปีแล้วแทนที่จะอยู่นี่ไม่อยู่แล้วไป ตุรัสตุเรทำเมาไปที่ไหนก็ไม่รู้ ถ้าอยู่ที่นี่แล้วฉลาดที่สุดเลย แล้วก็ร่วมสร้างอันนี้ให้ขึ้นมาให้ดีที่สุด เป็นสังคมหมู่ที่ดีที่สุดมีทฤษฎีพระพุทธเจ้าวางไว้หมดแล้วทฤษฎี เอาทฤษฎีพระเจ้ามาปฏิบัติศึกษาให้เข้าใจ ถูกต้องแล้วทำให้ได้ตามที่พระเจ้าท่านสอนไว้หมดแล้ว สุดยอดแล้วไม่มีอื่นไม่ต้องไปเลือกไม่ต้องไปเฟ้นไม่ต้องไปหาเรียนศาสตร์ไหนๆมหาวิทยาลัยไหนๆในโลกไม่ต้อง ของพระพุทธเจ้านี่ รวมไว้หมดสุดยอดที่สุดแล้ว นี่หลวงปู่สรุปจริงๆเลยไม่ได้มานั่งลำเอียงไม่นั่งหลงไหลพระพุทธเจ้าไม่ใช่เรื่องจริง นะนี่เรื่องจริง นี่บอกเอาไว้ฟังวันนี้แล้วจำไว้ เอาไปคิดดีๆจบพอแค่นี้หมด ไม่ต้องอ้าง สงสัยก็ไม่เข้าใจไปรีรันฟังได้ต่อฟังซ้ำ อีกกี่เที่ยวก็ตามใจ ว่าจะเทศได้ถึง15 นาทีนะนี่เทศไม่ถึง15 นาที วันนี้ทำสถิติเยี่ยมยอดมากเทศไม่ถึง15 นาที เพราะเรามันได้เรียนจริงๆได้เรียนได้ทำงานได้ฝึกได้ออกไปแล้วมันมีความรู้ความสามารถเยอะข้างนอกเขามีแต่ตัดแปะมีแต่ กรอกให้ท่องให้จำเพลินๆแล้วก็เล่นกัน มันไม่เหมือนพวกเรา เอาจริงเอาจัง พานำพาฝึกฝนกันอะไรกันได้ ข้างนอกมันให้ผ่านเวลาไปอ้าว6 ปีจบ ตัดแปะไป แต่พวกเรานี่ยัดไส้เลย <laughs> ไม่ใช่ตัดแปะ <laughs> ไป ยังไม่ได้เดินมานี่ยังไม่ได้เดินไปดูท้ายซอยเลย ไปดูท้ายซอยหน่อย เจ้านั่นถือถาดอะไรนั่น โรตี ไม่ใช่มัตตบะ
ที่ศาลาครับ
ฮะ
แพนเค้กครับหลวงปู่
แพนเค้ก
<laughs> เดี๋ยวป้าเป็ดทำอยู่ตรงนั้นครับ
โอ้ยมันปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับปรุง เรียกว่า